รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ้าวเชิญนั่งค่ะ
ครับ
อืม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะชื่อ
ชื่อพรเทพครับ
พรเทพเด็กชายพรเทพนะคะ อืมไม่มีนะคะเด็กชายพรเทพ
พรเทพ ชื่อผมครับผมเป็นนายแหละครับครูครับ
อ๋อเหรอคะครูถามชื่อนักเรียนค่ะ
โอ้ย
อ๋อผมชื่อเด็กชายยุทธนาเพชรเย็นนะครับ
อืมเป็นนักเรียนใหม่เหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นคุณครูขอใบมอบตัวและเอกสารการชำระเงินด้วยค่ะ
ทำไมอ่ะผมทำผิดอะไรอะพ่อ
ไม่ใช่ทำผิดลูกมอบตัวหมายถึงว่าพ่อเนี่ยพาหนูมาให้ครูดูแลลูก
อืม
ลูกอย่าตลกสิครับ
ผลการเรียนดี เป็นนักเรียนเรียบร้อยด้วยนะคะ
เหมือนพ่อตอนเด็กๆนะครับคุณครู
อืม
หน้าตาก็ <laughs> ดีด้วย
อืมค่ะ ยังไง คุณครูฝากเอกสารนี้ไปให้ผู้ปกครองของเด็กชายยุทธนาด้วยกันนะคะ
ครับ ผมเป็นพ่อนะครับ ครู
อ๋อ อ้าวเหรอคะ
ครับ
เป็นพ่อเด็กชายยุทธนาเหรอคะ
ครับ
ครับ
เป็นพ่อแท้ๆ
โอ้ นึกว่าคนขับรถค่ะ โทษทีนะคะ
คุณครูนี่จริงๆแล้วตลกหรือเปล่าครับ
คุณครูแซวเล่นค่ะ
เป๊ะเลยนะลูกนะ จอดที่เดิมเป๊ะเลย เอาลงลง บด
เป็นไงจ้าโรงเรียนใหม่น่าเรียนไหมป๋อง
น่าเรียนมากเลยครับนะ คุณครูเนี่ยตลกมากเลยนะครับบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นคนขับรถ บอกว่าผมเนี่ยเป็นคุณหนูครับ
แหม ก็เขาเห็นป๋องมันหล่อที่สุดในโรงเรียนละมั้งผิวพรรณหน้าตา ลูกใครเนี่ย
ลูกพ่อไงครับ
โอ้หนักขึ้นตั้งหลายกิโลแล้วเนี่ยไอ้เนี่ย
ไปไปพอแล้วพอแล้ว พอแล้วไปอาบน้ำลูก
ร้อนเนาะ
เทพ
อะไร
รังนก
แหม เข้าใจนะจ๊ะ ไม่เอาถ้วยมาใส่เหรอ
เนี่ยแหละอยู่ในนั้นหมดละ
อุ้ย มันขนมรังนกเนี่ย
ก็รังนกไง
พี่จะว่ารังนกที่มันเป็นขวดแบบ ลี
นี่เรียกว่าอะไร
รังนก
อ่ะรังนก
ไม่เป็นไร มีเมียที่น่ารักมาให้พลังใจอย่างเงี้ย พี่สู้ตาย แล้วก็มีลูกชายอย่างไอ้ป๋องอ่ะพี่ทำได้ทุกอย่าง
นี่เราเดี๋ยวเลิกงานกี่โมงเนี่ย
พวกเรื่องพวกนี้ไง จ่อยแทนมันอีกเวรนึง
เราจะทำงานไหวเหรอเนี่ย
ไม่ไหวมันก็ต้องไหวอะพุทธเอ้ย เพื่อเมียของพี่แล้วก็เพื่อไอ้ป๋องมัน มีแรง
งั้นฉันไปแล้วนะ
รังนกมันกรอบไปปะเนี่ย ให้เอาไปขวดบ้างอะพุทธ
อะชบอะชบ เยี่ย พ่อครับนี่เพื่อนผมครับ
สวัสดีครับเพื่อนป๋อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ฝากดูป๋องด้วยนะลูกนะเพื่อนกันนี่ป๋องมาใหม่
ครับ ครับ คุณลุงครับ คุณลุงกระป๋องหน้าไม่เห็นเหมือนกันเลย
อ๋อ ป๋องแล้วก็วัยอย่างหนูเนี่ยเขาเรียกว่าวัยกำลังโตลูก หน้าตาป๋องกับหน้าตาอย่างลุงก็คือคล้ายๆอยู่มั่งแต่ว่าตอนที่ลุงหน้าตาเหมือนป๋องก็เหมือนตอนกับป๋อง งงไหม
อ๋อ
คือไปถึงว่าตอนที่ลุงอายุเท่าป๋องหน้าตาลุงอะเหมือนป๋องเลย เดี๋ยวหนูหน้าก็ต้องเปลี่ยน
โอ้โหเปลี่ยนมากเลยนะครับเนี่ยคุณลุง
อุ๊ย
เฮ้ยว่าไงไอ้กระป๋องไอ้ฝรั่งขี้นก
เอานายทำไมพูดกับเราอย่างนี้อ่ะ
โหก็นายหน้าเป็นฝรั่งแต่พ่อนายสิ หน้าเหมือนนกกระจอกเทศเลยว่ะแถมขี่รถก็เก่าเก่า เราว่านายอ่ะถูกทิ้งในกระป๋องขยะแล้วพ่อนายเก็บมาเลี้ยงใช่ปะไอ้ฝรั่งขี้นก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  ฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นกฝรั่งขี้นก ขี้นกฝรั่ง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 ขี้นก ขี้นก
ทำอะไรอยู่เนี่ย เป็นไร
ผมอะ อยากถามพ่อว่า ผมเป็นลูกพ่อจริงหรือเปล่าครับ
เป็นสิลูก <laughs> ทำไมถามงั้นน่ะ
ก็เพื่อนที่โรงเรียนอะล้อป๋องว่าเป็นฝรั่งขี้นก หน้าไม่เหมือนพ่อเลยอะ
โอ้ ลูกพ่อ พ่อบอกหนูแล้วไง หนูกำลังกินกำลังนอน อยู่ในช่วงกำลังโตลูกหน้ากำลังจะเปลี่ยน เอาไว้โตขึ้นมาหน้าหนูก็เหมือนพ่อเองแหละรับรองเป๊ะ ตอนเด็กๆพ่อก็หน้าเหมือนหนูแหละ
ตายแล้ว
ฮะ ดู 15จอม ทำดิ
นี่ดู ฟังนะพ่อ นะ
<laughs> เก่งมากลูกพ่อ
พี่เทพ เป็นไรเนี่ยมานั่งเช็ดรถอยู่คนเดียว
ก็ป๋องอะดิ เมื่อกี้ป๋องถามพี่ว่า ป๋องใช่ลูกพี่จริงๆหรือเปล่า
เฮ้ย ทำไมป๋องมันถามอย่างนั้นล่ะ
ก็เพื่อนที่โรงเรียนเขาไง หาว่าเขาหน้าไม่เหมือนพ่อเป็นฝรั่งขี้นก พี่ว่าจะให้ป๋องย้ายโรงเรียน
พี่เทพ พี่เทพคิดดีๆนะจะให้ป๋องมันย้ายโรงเรียนนะคิดดีๆนี่มันก็เราก็จ่ายเงินไปต้องเยอะนะแล้วก็มันก็กลางภาคเรียนด้วยอ่ะโรงเรียนที่ไหนเขาจะรับล่ะพี่เทพ พูดว่า บอกความจริงป๋องไปเถอะ
แต่มันยังไม่ถึงเวลานะพุทธ พี่จะลองหาวิธีดู ป๋องระวังนะลูก ตกปลาอะไรอ่ะ
ปลาแซลมอนครับ
ปลาไซมอน ปลากระเบนนี่ลูก
กระเบน
มันอยู่ทะเล พ่อว่าจะเปลี่ยนแอร์ดีไหมลูก
ก็ดีนะครับพ่อ
มันจะดีได้ไงเอาเครื่องเสียงกับแอร์หนูเอาอะไรดี
โอแอร์ครับ
ทำไม
มีแอร์ติดอยู่แล้วพ่อ
มันมีแต่แอร์ไอ้ลมกับน้ำยา <laughs> ไอ้เครื่องแอร์น่ะมีเพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นอยู่
เครื่องเสียงผมไม่ชอบอะครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
ดีลูกดีพุทธเพิ่มแรงหน่อยจังหวะสม่ำเสมอนะอย่าเร่งเร็วเกินอย่าช้าเกินอีกฟ้องอีก ด้านขวาเร็วอีกหน่อยลูก พ่อบอกให้หัดขับรถดันไปหัดขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเอาได้ยินเร็วมา
พ่อ ถอยรถไม่เป็นเลยอ่ะ
ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วป๋องพุทธ ติดแล้ว
ไปวิ่งไปแล้วตาย
รถติด ถอยไม่ได้เพราะไม่อยากเสี่ยงอีกมาเร็วตรงนั้นแหละมันรถดับ ท่าทางสดใสกันน่าดูแล้ว ครับ โอ้ย ยังไงพ่อบอกให้หัดขัดให้หัดหักพวงมาลัย <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วลูกเอ้ย
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เร็ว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 เดี๋ยวน้ำมันหมดก่อน เดี๋ยวเขียนรอบสองหรอก ไปเลย โอ้ย200 โลจะถึงบ้านไหมเนี่ย
ท่ามกลางพายุแห่งการแข่งขัน